Recording in progress.
โอเคครับ ในตอนนี้นะครับผมวางแผ่นไม้นะครับ ทับกันสองแผ่นนะครับ พื้นเนี่ยเอ่อมีความเสียดทานหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดึงแผ่น A ตรงนี้นะครับ ด้วยความเร่ง A เงื่อนไขอะไรถึงจะทำให้ B นะครับถลายไปบนหลังของ A เออน่าสนใจนะ แสดงว่าคนหนึงไปทางคนหนึงไปทางแบบนี้นะครับนะใช่ไหมแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า B มันไปทางไหนด้วยนะครับนะอ่ะโอเค หลักการคือยังไงครับอ่ะเรามาลองดูนะครับอ่ะตรงนี้นะ ขอตัดภาพนี้ออกมาเป็นอีกอันหนึ่งนะอ่ะที่ทำมามันไม่ได้เลยว่ะ <laughs> ตรวจดูของทุกคนละนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องเฉลยนะครับ มาฮะนี่คือ B นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือ B นะ ซึ่งวางอยู่บน A ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้า B วางอยู่บน A เราก็จะเห็นว่าเรามีไม้ใช่ไหมครับ ก็คือ M B G ใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ก็คือแรงแรงอะไรฮะแรง N เนาะอ่ะเรามาเขียน free body diagram ก่อนเนาะ N ตัวนี้ก็คือ N N อะไรเนี่ย N B ใช้คำว่า N B ได้ไหม N B เนาะโอเคนะครับเอ่อข้างล่างนี่ยังไงครับ ข้างล่างเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าพื้นข้างล่างมีแรงเสียดทานหรือเปล่าถ้ามีคงจะบอกมาแล้วเนาะแต่ว่าเขาคงไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ M A G นะอันนี้ส่วนขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็คือเลน N อะไร N A ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะอันนี้ M A แล้วก็ G นะครับเอ่อแรงออกแรงทางนี้ใช่ไหมเกิดความเร่งที่ชื่อ เอ เอ ประมาณนี้นะครับนะฮะอ่ะลองคิดเล่นๆลองคิดเล่นๆนะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีอยู่ มีอยู่สองสถานะ คือไปด้วยกันหรือต่างคนต่างไปถูกต้องไหมไปด้วยกันหรือต่างคนต่างไปนะครับ มีอยู่สองสถานะ อะไรเป็นปัจจัยครับ แน่นอนความเสียดทาน ความเสียดสีที่อยู่ระหว่างสองผิวเนี่ยแหละเป็นตัวสำคัญนะครับ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเราดึงไม้ A ใช่ไหมครับ มวล เอ็ม เอ มันจะไปทางขวา แต่แรงเสียดทานต้องไปทางไหนครับ แรงเสียดทานต้องไปทางนี้ไหมใช่ไหมแรงเสียดทานต้องไปทางนี้เนาะนี่คือแรงเสียดทานนะครับ แต่ถ้าเกิดแรงเสียดทานอันเดียวกัน action reaction เนาะอันนี้คืออะไรครับ B ทำ A แรงนี้คืออะไรครับ แรงที่ A ทำ B ก็ต้องไปทางนี้ด้วยประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะผมมีสองเคสอ่ะผมมีสองเคสนะ คือไปด้วยกันนะครับ กับ ไถล ซึ่งก็น่าจะเป็นเคสที่ ใช่ไหมไถลบนหลัง <laughs> ซึ่งเป็นเคสที่โจทย์ข้อนี้ต้องการนะครับอ่ะทุกคนมาลองดูนะครับ แสดงว่าถ้าไปเนี่ย B ก็น่าจะไปตรงนี้นะด้วยความเร่งที่ชื่อ เอ บี ถ้าไปด้วยกันความหมายคืออะไรครับ เอ เอ กับ เอ บี ต้องเท่ากันไหมไปด้วยกัน ความเร่งต้องเท่ากันอ่ะสมมุติเท่ากับ A ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดไถลบนหลังความหมายคืออะไร ก็คือ เอ เอ กับ เอ บี ต้องเป็นไงฮะ ต้องไม่เท่ากัน ต่างคนต่างไปไง ใช่ไหมใครช้าใครเร็วกว่าอันนี้ผมก็ต้องคำนวณก่อนผมไม่รู้ แต่ว่านั่นแหละ ถ้ามันจะเป็นเหมือนอย่างที่โจทย์บอกคือมันต้องไม่เท่ากัน ถูกต้องไหมครับ มันต้องไม่เท่ากัน โอเคเนาะ เอ่อถามนิดนึงได้ไหมครับ มันเหมือนกับมายากลอันหนึ่ง นะฮะ พวกเราเคยเห็นมายากลนี้ไหม เออวัดการนี้ชอบดูมายากลไหมฮะ มีไพ่อันหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย อ่าเคยเห็นไหม แล้วก็มีแก้ว เอาไหมมีแก้วอย่างเงี้ย แล้วเราดึงไพ่ฟุ๊บอย่างงี้ใช่ไหม แล้วปรากฏว่ามันเป็นยังไงครับ เออผมลืมแล้วกลนี้มันเป็นไงล่ะ พัดเคยเล่นกลนี้ไหม นายเคยเล่นไหม แบบดึงแก้วอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ดึงแบงค์ยี่สิบหรือสักอย่างเนี่ยเออประมาณเนี้ยดึงแบบเร็วๆอันเนี้ยนะ เร็วมากๆเลยประมาณเนี้ยนะครับ โอเคนะ แก้วไม่ไม่ล้มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเออใครใครจำได้บ้างว่ากลนี้มันเล่นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดึงเร็วมากๆเออถ้าเราดึงเร็วมากๆมันไม่ได้ไปด้วยกันเนาะ get ไหม get ไอเดียไหมถ้าเราออกแรงตรงนี้เยอะๆต่างคนต่างไปแน่นอนใช่ไหมครับแล้วต่างคนต่างไปในลักษณะที่ว่าไอ้ตัวนี้เร็วมากไอ้นี้ยังไม่ทันเคลื่อนที่เลยประมาณนี้ นะครับอ่ะโอเค ขั้นตอนแรกก่อนเลยคือตรงเนี้ย ไอแรงเสียดสีตรงเนี้ยนะครับแรงเสียดทานตรงเนี้ย ก็ต้องมีมีมิวสองตัวคือมีมิว S และมิว K ถูกต้องไหม มีมิว S และมิว K นะครับ โอเคนะโดยปกติแล้วมิว S จะมีค่ามากกว่ามิว K ถูกต้องไหม อ่านะครับแต่ถ้าเราจำได้ มิว S มิว K เนี่ยมันจะไปก่อกำเนิด เอฟ เอส กับ เอฟ เค ใช่ไหมครับ โดยที่ว่า เอฟ เค คือมิว เค เอ็น และ เอฟ เอส คืออะไรครับ ไม่ใช่ เอฟ เอส ธรรมดาด้วยต้องเป็น เอฟ เอส max นะครับต้องเป็นอะไรครับ มิว เอส เอ็น โอเคปะ เก็ตไหม งั้นเราต้องจำได้ว่า เอฟ เอส มีหลายค่านะครับ ที่เราคำนวณเนี่ยเพื่อหาค่าสูงสุดเท่านั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะสมมุติถ้าเกิดผมผมสมมุตินะสมมติแรงตรงนี้มีค่าเป็นสิบ นะสิบนิวตันนะ สิบนิวตันนะ แล้วผมออกแรงเท่ากับสิบอ่ะ อ่ะสมมติผมออกแรงเท่าไหร่ดี ออกแรงห้าสำหรับผมแรงนี้ผมออกแรงห้านะ ถือว่าเร็วไหม ก็ไม่หมายถือว่าเป็นแรงที่แรงไหม ก็ไม่ได้แรง อ่ะแต่พี่มาบอกหน่อยสิ ถ้าผมออกแรงห้าแต่แรงเสียดทาน เอฟ เอส max สิบ เหตุการณ์จะเป็นแบบไหน ไปด้วยกันหรือว่าไถลบนหลัง พวกเราว่าไง เออ ถ้าผมออกแรงห้าแต่ เอฟ เอส max ได้สิบอ่ะ สมมุติอ่ะ พวกเราคิดว่าเหตุการณ์ต้องเป็นยังไงครับ ช่วยพิมพ์มาหน่อยสิ ไปด้วยกันหรือว่าไถลบนหลังครับ แบบไหนครับพวกเราว่า อืม ลองคิดสิ คำตอบก็คือเฮ้ย หลับหมดแล้วเหรอ คำตอบคืออะไรครับ คืออะไรฮะ โอเค อ่ะ คำตอบก็คือ ไปด้วยกันครับ <laughs> มันดึงช้าๆนึกออกไหมแล้วพื้นพื้นด้านล่างลื่น เสียดสีข้างบนมันต้องไปด้วยกันครับ นึกออกไหม มันต้องไปด้วยกัน ถ้าเกิดจะเอาไถลบนหลังเนี่ย มันต้องดึงเร็วมากไงเหมือนที่ผมดึง ดึงแบงค์ยี่สิบออกจากขวดน้ำเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ เก็ตปะ อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ งั้นเข้าใจไอเดียแล้วเนาะเพราะฉะนั้น condition ไหนเป็นยังไงก็คือว่าคุณต้องออกแรงอันนี้เยอะมากๆเลย F ตรงนี้เป็น F max max เลยนะครับ F max max มากพอที่จะไงครับ ที่จะเอาชนะไอ้นี่ ใช่ไหม เอฟ เอส max แล้วก็เข้ามาในย่านของ เอฟ เค ใช่ไหมถ้าเข้ามาในย่านของ เอฟ เค เราก็จะสังเกตเห็นว่าไงครับ ต่างคนต่างไปแน่นอน ใช่ไหมครับ ต่างคนต่างไปแน่นอน เพราะว่าอะไรถ้ามาในย่านนี้ ย่านนี้คืออะไรครับ เอฟ เค เท่ากับ mu เค เอ็น ไหมประมาณนี้เนาะ แต่นี่คืออะไรครับ เอฟ เค เท่ากับเท่าไหร่ เอฟ เค เท่ากับอะไรฮะ เอฟ เค เท่ากับ mu เค เอ็น ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะ ลองมาเช็ค อ่าไอเดียตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะได้ว่าอะไรครับ sigma F เท่ากับอะไรครับ เอ็ม เอ sigma F นั้นคืออะไรครับ F max ใช่ไหมตรงนี้ที่เราดึงอ่ะผมใช้คำว่า F เฉยๆแล้วกันนะ ใช้ max มันแปลกๆอ่ะ F ที่เราดึง ตรงนี้ก็ต้องสู้กับใครด้วย สู้กับ เอฟ เค ด้วยใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ไม้อันนี้คือไม้อะไร ไม้ เอ็ม เอ ไหม ใช่ไหมก็คือ เอ็ม เอ แล้วก็คูณกับอะไรครับ เอ เอ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้ามองดูข้างบน ครูไผ่มีอะไรครับ เอฟ เค มาแล้ว เท่ากับอะไรครับ mu เค เอ็น ใช่ไหมแต่ N มีค่าเท่าไหร่อีกครับ N มีค่าเท่ากับ เอ็ม บี จี ใช่ไหมครับ เราก็เลยได้ว่า อ๋อโอเคงั้น เอฟ เค ก็เลยมีค่าเท่ากับ mu K M B G โอเค ใส่ลงไป F ของผมก็เลยมีค่าเท่ากับ mu K ใช่ไหมแล้วก็ M B แล้วก็ G ประมาณนี้เนาะนี่คืออะไรครับ M A แล้วก็ A A ประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะทีนี้ผมต้องการแรงที่ยังไถลไปด้วยกันก่อนอ่ะสมมติยังไถลไปด้วยกันก่อน ผมยังไม่ค่อย A A A B เลยนะเอาไถลไปด้วยกันก่อนประมาณนี้ ทีนี้ ถ้ามันไถลไปด้วยกัน เราคิดแบบ free body ใช่ไหมถ้าเราไม่คิดแบบ free body ได้ไหมเราคิดเหมือนเต่าอ่ะ เหมือนเต่าที่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยอ่ะสมมติอันนี้คือเต่าที่ไปด้วยกัน นะ แล้วแรงก็แรงเดิมคือแรง F นี่คือเต่าที่ไปด้วยกันมีอะไร เอ็ม สอง แล้วก็อะไรฮะ เอ็ม หนึ่ง เหมือนเต่าที่ไปด้วยกัน งั้นเต่าที่ไปด้วยกันก็คืออะไรครับผม ถ้าลองคิดเคสนี้คือ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหม แล้วการไปด้วยกันนี้สมมุติว่าไม่มี เอ เอ ไม่มี เอ บี มีแต่ A เฉยๆอ่ะ เราจะเจอว่าอะไรครับ F ตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวกกับอะไรครับ เอ็ม สอง คูณกับ A F ตรงนี้กับ F ตรงนี้ก็ควรจะต้องเท่ากันถูกต้องไหมครับ ก็ควรจะต้องเท่ากัน อ่ะ ไปเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะได้ว่าอะไรครับ มิว K เป็นมิวเฉยๆนะ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง มันไม่มีนี่ครูไผ่มันมีแต่ เอ็ม เอ เอ็ม บี ครับ อ่ะใส่ไป เอ็ม เอ เอ็ม บี นะครับ โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้ก็จะได้ว่า โอเค ตอนนี้เราจะย้ายข้างนะครับว่า F ของเรามีค่าเท่าไหร่ครับ เอ็ม เอ เอ บวกกับ มิว K เอ็ม บี จี ประมาณนี้ นะครับ ลักษณะนี้นะ อ่ะ ไปครับ เราเห็นว่า F สองตัวนี้มันเท่ากันครับ ก็เลยกลายเป็น เอ็ม เอ เอ มิว K เอ็ม บี จี อ่ะ โอเค ไอ้นี่อะไร เอ็ม เอ เอ แล้วก็ เอ็ม บี เอ อย่างเงี้ยอย่างนี้ไหม ถูกต้องไหม อะไรลักษณะนี้ นะครับ อะไรลักษณะนี้ นะ อะไรลักษณะนี้นะครับ โอเค นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเราได้อะไรแบบนี้ออกมาใช่ไหมครับ อ่าเราสามารถตัดได้ไหมครับ ตัดตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่ครูเขียนคือกรณีที่มันเป็นไงฮะ มันเท่ากัน ใช่ไหม ตอนนี้คือมันเท่ากัน ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเท่ากันเท่ากับตัวนี้ใช่ไหม เอ็ม บี เอ็ม บี เอ ประมาณนี้ใช่ไหมมันเท่ากันนะครับ อ่ะครูสามารถตัด B ทิ้งได้อีกตัวหนึ่งอ่ะทีนี้เรามาลองดู เรามาลองดูนะ สองอันนี้คืออะไร เออสองอันนี้คืออะไร สองอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดครูลองวิเคราะห์ใช่ไหมครับ ครูก็จะสังเกตเห็นว่าสองตัวนี้อะไรควรจะมากกว่าอะไร นะครับ ก็คือครูต้องการให้มันไปด้วยกันไหมครับ เอาจริงๆแล้ว ไม่ใช่ไหมครับ ครูไม่ต้องการเนาะไม่ต้องการให้มันไปด้วยกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามามองดูนะครับ เราจะพบว่าในเคสข้างบนเนี่ยนะครับนะกับเคสข้างล่างเนี่ย สองตัวนี้ไม่ควรจะเท่ากันถูกต้องไหม อ่ะเนี่ยนะสรุปอันนี้คือคือครูคิดให้มันมันเท่ากันแต่มิว เค จี ไม่ควรใช่ไหม เท่ากัน กับใครครับกับ A ถูกต้องไหมไม่ควรเท่ากันกับ A คำถามคืออ่ามันไม่มีมิว K จริงด้วยมันเป็นมิวเฉยๆ งั้นคำถามคือใครควรจะมากกว่าใครล่ะ เออใช่ไหมเพื่อเพื่อการถลายไปใครควรจะต้องมากกว่าใครเพราะฉะนั้นครูไผ่ก็เลยคิดว่าอ๋อโอเค A ตัวเนี้ยควรจะต้องมากกว่ามิว G ใช่ไหมเพราะว่าคุณจะต้องเอาชนะแรงเสียดทานสถิตใช่ไหมงั้น A ของคุณก็ต้องมากกว่าฝั่งเนี้ย ใช่ไหมต้องมากกว่าฝั่งนี้ มันก็เลยเป็นที่มานะครับว่า A ต้องมากกว่ามิว G ประมาณนี้นะครับ ตอบข้ออะไรครับข้อกอไก่ประมาณนั้นครับ โอเคนะข้อแรกก็ลึกซึ้งนะลึกซึ้งค่อนข้างลึกซึ้งเลยข้อนี้ นะครับถ้าเกิดเข้าใจก็เก่งมากนะครับ นะเข้าใจนะตรงนี้คือครูมองเป็นหลังเต่านะ ครูมองเป็นวัตถุก้อนเดียวกันอะนึกออกไหม ก็ก็ไหนว่าติดกันไงก็มองให้มันติดกันไปเลยอะไรประมาณนี้แล้วเอามาคิดสองกรณีใช่ไหมครับเอามาคิดสองกรณีเทียบกัน ใช่ไหมคิดสองกรณีเทียบกันประมาณนี้ นะครับคิดสองกรณีเทียบกัน นะอะไรลักษณะนี้นะ โอเคนะครับอ่ะมาครับ ลุยกันต่อข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองพูดถึงอะไรไปดูสิ เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงนะครับจะเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิดรัศมีโลกลดลดลงครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับโอเค โอ้โหข้อนี้ต้องได้ว่ะใช่ไหมวัดก้า ตอบอะไรนะ G M ส่วนด้วย R กำลังสองใช่ไหม ก็ตรงไปตรงมาไหมข้อนี้นะครับไม่มีอะไร ข้อนี้เป็นโอลิมปิกได้ไงวะ <laughs> อ่ะแบบนี้ป่ะ G หนึ่งส่วนด้วย G สองใช่ไหมครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ อาร์ สองส่วนด้วย อาร์ หนึ่งไหม นะอันนี้ที่เรียนในโรงในห้องก็สามารถเอามาใช้สอบได้ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อ แต่ว่าข้อนี้ มันก็ทำได้กันหมดแหละนะครับ จะมีใครทำไม่ได้ว่าข้อนี้โคตรง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นกี่เท่าของ G เดิมนะครับอ่ะเราก็ได้ว่า G เดิมคือตัวนี้ใช่ไหม G สองคือ G ใหม่ รัศมีเป็นไง รัศมีลดลงครึ่งหนึ่งแต่มวลยังเท่าเดิมเห็นไหม M ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับประมาณนี้ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งส่วนสี่ ใช่ไหม เราก็จะได้ว่ามันคือเท่าไหร่ครับผม G ใหม่ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสี่เท่าของ G เดิม นะครับ โอเคไหมประมาณนี้ข้อนี้ง่ายมากนะครับไม่มีอะไรเลย อ่ะลักษณะนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสี่ทุ่มก็ดึกแล้วนะครับเหมาะที่จะต้องนอนแล้วนะครับโอเคครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ